คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดch แนลนะครับตามต่อกันเลยนะครับเสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่1มิถุนายน 2563 ซึ่งเมื่อวานนี้ 16 พฤษภาคม 2563 การประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเสือตกถังพลังเงินดีก็ทำผลงานได้โดดเด่นนะครับเราไปชมผลงานกันก่อนนะครับเสือตกถังพลังเงินดีงวดที่ผ่านมา 16 พฤษภาคมนะครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 051095 ท้าย 2 ตัว 22 นะครับเอาแบบย่อๆแบบนี้นะครับเสือตกถังพลังเงินดีให้เด่น 5 แล้วก็รอง 7 นะครับที่ผลงานเข้าไปครับเลข 5 ครับท่านผู้ชมครับเลขเด่นนะครับเลขเด่น 5 วิ่งเข้าไปที่ ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับที่ 095 แล้วก็ชุด 2 ตัวครับท่านผู้ชมครับชุดนี่ครับ 59 ครับวิ่งเข้าไปที่ ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 095 แบบโต๊ดนะครับแบบกลับครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงมีโชคมีชัยกับเสือตกถังพลังเงินดีแล้วนะครับเราไปดูงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ครับซึ่งก็ตรงวันจันทร์นะครับท่านผู้ชมครับ เสือตกถังพลังเงินดีให้เลขเด่น 9 รอง 1 มาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ชุด 3 ตัวมาทั้งหมดทั้งมวล 8 ชุดอีกเช่นเคยนะครับได้แก่ 813 289 594 519 561 269 695 215 ครับท่านผู้ชมครับแล้วชุด 2 ตัว 13 19 15 94 69 89 21 61 49 51 95 82 ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเก็บเป็นข้อมูลไว้เลยนะครับเสือตกถังพลังเงินดีแอดก็ได้นำเสนอข้อมูลให้ท่านผู้ชมเป็นประจำทุกงวดนะครับซึ่งก็เป็นผลงานที่โดดเด่นมาโดยตลอดนะครับที่ผ่านมานะครับ ใช้เป็นข้อมูลในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 กันได้เลยนะครับแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับที่นำข้อมูลเลขเด็ดๆเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับท้ายนี้แอดก็ขออนุญาตพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเสือตกถังพลังเงินดี 1 มิถุนายน 2563 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ